สีไม่สีอื่นมีไหม
สีอื่นมีค่ะ มีเยอะเลย
เดี๋ยวเอาเสียบอันนี้ซื้อฝากไม่นี่50 บาท นี่คือพุงครับพ่อนี่ของอันนี้จะ
มาลาใส่จะต้องมีตัวนี้ติด
ได้ชุดนี้ฝากลูกสาว
โอ้สวย
ช่วยวิสาหกิจชุมชน อันนี้ผมจะฝากแม่ใหญ่นี้เนี่ยเอา
ฝากแม่ใหญ่พะนะโอ้ยอายเอ้ย
สี
เดี๋ยวมาขายโทรศัพท์ไอโฟน
โทรศัพท์ไอโฟน
คนผมว่าจะเฝ้าเก็บร้าน
นี่เป็นมันเป็น เน็ตใส่ผม อันนี้ก็เป็นชุดจ้ะ
รับใส่บ่เป็น
สวัสดีครับเจอแล้ว
ใช่
เนี่ยพ่อ เนี่ยพ่อใต้อยู่วีรพงษ์วันนั้น เจอว่าไงดี นั่นเนี่ยเสียบ
มาขายของ
เสียบแบบไหนเนี่ยเสียบลงเลยนี่บ่
หัวข่อยเด้ออายเด้อ
ป๊อปแป๊บ อ้าวให้อวยให้พ่อ
อวยให้พ่อดู
สาวเซเลอร์มูนเอ้ยเซเลอร์มูนเอ้ย
เออเหมือนแรงใส่สุดเซเลอร์มูน
อวยให้พ่อดู
ว่าเป็นผู้ใดผมสั่นๆว่าเป็นไม่ใช่ผู้ใด
สาวนี่แหละจ้า
นี่จะเป็นตัดอีกเลยค่ะ
เห็นแต่ลงคลิปเอา เจ้าบ่นั่นไม่แก้ว
สาวนี่แหละจ้า
เอ้าโพเรื่องวีกเรื่องวีกอีกแล้ว
เอ้า มาจากร้อยเอ็ดเหรอ
เข้าไปเลยนะ
มาจากไหนเนี่ย พ่อนี่มาจากไหน
หามุมหามุมอยู่เลย
ตอนนั้นที่แต่งอยู่
แม่นอีกก้อนนี่เออ
ใช่ไหม ตอนนั้นที่แต่งอยู่ไอ้นั่นใช่ไหม
พ่อ
ไปอยู่วัดอะไรอ่ะ แมน ทางร้อยเอ็ดนี่แหละ ต้องถอดรองเท้าไหม
ต้องถอดแหละ
อุ้ยใช้แอร์ใช้แอร์เขาเหรอ
โอ้ยไม่เกี่ยว
โอ้ยเย็นมากเลยพ่อ
ไปล้างหน้าคนได้ลูกเอ้ย
อันนี้น้ำเรากินน้ำหลังนาทีแล้วอันนี้เป็นน้ำบริจาคของ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาเลยลูก
เข้ามาเข้ามา
หามุม
แดนเซอร์อยู่เลยลูก
ถอดเกิบก่อนนะลูก
ถอดก็ได้นี่
ถอดดีกว่า เพราะว่ามันจะต้อง เท่านางใส
อยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในนี้เลย
ก็แล้วแต่
เวทีกว่าจะเสร็จเสร็จแล้วก็มูฟหาที่นั่นแหละให้
เอานางผุ่นไปทางผุ่น มาทางผีมาทางผีมา เซลูมูนมานี่อ่ะ
ใช่ก็คือ4 5 6วงแล้วก็มุฟไปเข้าหลังอันนี้คือ
ป้าพี่น้องกว้างแฮงเลย นี่ พื้นที่ก็คือเป็นห้องแอร์เลยนะคะ support น้องๆเรานะจ๊ะ
อันนี้
พ่อเรามาอยู่นี่ไหม <laughs> อยู่รถ
ประสานขอนายไว้ตั้งแต่ที่รู้ข่าวว่าจะสาวน้อยมาเล่น ตอนแรกว่าจะเอาไว้รับทีมพ่อกานต์ชัยนะเพราะว่าลำเพลินโชว์มาเนี่ยตอนแรก
ใช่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  เตงเนาะนั่งไหนเตงนั่งไหน เตงนั่งไหน นอนพักผ่อนเดี๋ยวซื้อเพราะนั่งนี่ก็ได้นี่ เออ มันจังกว่า เพราะว่ามันยังไม่เวทีมันยังไม่ครึ่งเลย เออนี่ต้องใกล้พัดลมเนี่ย ที่จริงแล้วนั่นเจะพ้าของนั่งแต่งไหนนี่ก็ได้ดี
อันนี้ก็เขาไม่ให้อยู่ไง
อ๋อเหรอ
ไม่ให้อยู่
ให้พักผ่อนเฉย
ใช่
ปีนี้ไม่แก้ม
อุ้ยแค่พักผ่อนนี่ก็ดีแล้วเนี่ยมันไม่มีของอยู่
มารถบัส ปีนี้มารถบัสเต็ม
เต็ม steam เลยค่ะ
steam เลย
ใช่ มารถบัสเต็ม steam เลย ยนต์ไปแล้วอยู่นี่แหละ แต่ว่ารถบัสที่ใช้บันนี้เอาของลงมาเบิด
เดี๋ยว
เขาใส่กับว่าต้องใส่
ๆจอดอีก ย่างอีก3 กิโล ไปหารถบัส
เอาแล้วแต่เวลาแล้วรถบัสเขามาหาพ่อบ่
เอา
เขามา
ขายรถออกหมดก่อนเหมือนเนาะ ขายคนกลับหมด
งานแรกอะ
งานยก
ยกรถ ยกที่นี่ยกคักยกเนี่ย
ปีที่แล้วไม่น้ำท่วมหัวเมื่อปีก่อน
น้ำ
เออน้ำท่วมอีหลี
น้ำมันนั่นน้ำมัน เอาแม่เฮานางสะฮอน
อ่ะนั่งนั่ง
เอา สิใจถามกันเรื่อง เมื่อคืนนี่เป็นจังได
เป็นจังไดจังหวัดสันโอ้ยมานั่งสอบไป
เอาเมื่อคืน
เพื่อนนี่เป็นรักนอน
พลพลเป็นหลักนอนที่ไต่ล้างเฮียน
แม่โดมกลับไปพอดี
ไปโฟนสิล่ะ
แม่โดมก็เลยออกพัดลมออกมาให้ ก็ออกสาดออกมาให้
เขาพากันเอาเขาไว้เวิร์ดเด้
แม่
เออเพราะว่าบ้านมันไม่มีกำแพง ย่านของหายแต่ว่าตอนนี้ก็รถจอดอยู่หันละ เอารถจอดไว้
ก็จะจอดไว้นั่นเลยใช่ไหม
ใช่
ไปกรุงเทพ
ใช่ หนึ่ง อาทิตย์
หนึ่งเบาะนี่เขาให้นั่งกี่คน
ถ้าเป็นหมอลำหนึ่งเบาะให้นั่ง
เดี่ยว
เดี่ยว
อ๋อแล้วก็นอน
นอนราบได้เลย
อืม
แต่ว่า เป็นแดนเซอร์ก็
นั่งสองคน
นั่งสองคน
อืม นอนราบได้เลย
นะครับรถแอร์
รถแอร์ย่างดี
โอ้ยเราก็หาเลือกสีให้ข่อยขึ้น
สีแหล่
สีเหลืองเป็น เออสีเหลืองอยู่
สีเขียวแหล่ นี่
ข่อยนอนสองรอบแล้ว
นอนนอนอิ่มมันเป็นปะเนี่ย
นอนอยู่น้ำมีบุตรบ่ก็นอนด้วยก็
นอนอิ่มบ่อิ่มแต่ว่าเฮาก็ถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหม
โอเคอยู่อะ
เมื่อคืนนี้รู้สึกแบบยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมข่อยเป็น <laughs> มาตื่นเต้นคือสุปี มันเป็นแบบมันฉุกละหุกแหมมันไม่ได้เตรียมสิ่งเตรียมของ
อ๋อ
มันจะได้ไปซื้อของมื้อเช้านี่ ซื้อถังอาบน้ำซื้อขันซื้อใช่งานแรก
อันนี้คืองานแรก งานแรก
ไม่ปกติถ้าเปิดวงแล้วใช่ไหมมันจะมีวันว่าง2 วันให้เราไปเตรียม
เตรียมของใช่ไหมแต่นี้ไม่มีโอกาสได้
ใช่ ใช่
เพราะว่าหลังจากเปิดฤดูกาลเสร็จปุ๊บ ก็คือพักผ่อน
เนี่ย
ย้ายมาไปก่อน
สวัสดีค่ะแม่ อ่าฮะ
แม่ครูลีครับ ประชาสัมพันธ์เป็นนวัตกรรมของชาวกมาสายปิ่นปรับผมอันนี้ 59คะแนนอันนี้ชุดนี้ผมเอาไว้ฝากลูกสาวนี่มีของกลุ่ม
มีขายใช่ไหม
แมนพัดเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องทะเลตุงก็คือต้องมาที่นี่ทะเลตุงอีสานที่กำมะลาไสย
สวยค่ะพี่น้องอย่าลืมปักซีได้กับเสือเลย
แต่เราเถาๆก็เลยต้องสีเสา
อันมานอนค่ะคุณครูมานอนค่ะ
โอ้ ย
แม่แก้มตั้งแต่ช่วงสาว
สีตามาก
แม่โฆษณา
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะโอ้ยเอ่ยแห้งเหม็นอยู่เพราะเอ่ยมาแต่มื้อเช้านี่เด้นี่
น้ำอาบไปเลย
มีอะไร
แม่บอกว่า
เด็ดๆมากมายไก่กอง
อาบแล้ว
แต่ว่าแต่มือถือมา
แห้งเหม็นอยู่
นี่แม่เจ้าทำงานอยู่โรงพยาบาลนี้ด้วยเนี่ยรู้จักว่านี่แหละทำอยู่
มานี่กันนะไม่ถามกันนะเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี่
อัน มีติ้งนั่นมันมีแต่โชว์ไง
อีฝรั่งหน่อยกับมากันนะ อีฝรั่งหน่อยเอ้ย เป็นยังไงอันนี้วิกบ่
แม่นพี่ผมเหมือนแม่เลย
เออแบบว่า ไอใส่แบบเหมือนฝรั่งเลยนะเมื่อคืน แต่งหน้าขึ้นมาว่าเป็นฝรั่ง
ไม่ใช่คนจำมาได้หรอกเป็นคุณแม่
เป็นยังไงบ้างเมื่อคืน เวทีแรกเลยใช่ไหมน่ะ ที่แบบ เออ แล้วเป็นยังไง
ก็ ตื่นเต้นค่ะเพราะเป็นวันเปิดวงด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้นอนหลายวันเสียงก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
เออ
เสียงแหบ
ห้ามกินน้ำเย็น ห้ามกินน้ำเย็นให้กินแต่น้ำอุ่นอย่างเดียว เออ
แล้วก็ มีมันตื่นเต้นเพราะว่ามันเห็นคนหลายโพดค่ะก็เลยแบบว่า มันก็มี อ่ะเฮานึกว่าแต่เฮาสิแบบลืมเนื้อบ่จั่งซี้เฮาก็หันแนมผู้นั้นผู้นี้ได้พี่ๆเขาก็ช่วยเราแหมพี่เรื่องเวที ก็ส่ำนี้ล่ะแม่
มือแรกเนาะ มือแรกนี่ก็จะเป็นครั้งงานแรกของการเปิดฤดูกาลเลย นี่คืองานแรก พร้อมปะ
โอ้
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
เออ
<laughs>
สุดยอด สู้สู้ สู้ไป ไหน เอาไว้ไหนของนะนอนพักกว่ามันจะเสร็จ
เจ้าจะขึ้นเพลงคู่เจ้าต้องไปซื้อพี่ในนี่เป็นสัญลักษณ์ใส่
แม่ไปเข้าน้ำก่อน
ครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สิสก่อนนะคะ